สวัสดีครับ วันนี้เราก็เป็นวันจันทร์ที่ แปด มกรานะครับ แล้วก็จะไปเที่ยวทัศนศึกษานะครับ วันนี้แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน สิบเจ็ด นาทีนะครับ แล้วก็รอเพื่อนมาจากกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ใกล้ถึงนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็เพื่อนมาแล้วครับ
เหี้ย
ตอนนี้กี่โมงละ
นะฮะเที่ยงคืนสิบเก้าครับ
ไหนเมื่อก็ดูอย่าง
เที่ยงคืนสิบเก้าครับ
นี่ครับสิบเก้า
มันเหลียวไปใส่นะ
บอกเขาจะกลับรถมาไงทางนี้ครับ
เพื่อนมารอรับไอ้เหี้ยเป็นมือที่ดีเนาะมารอรับเสียว เสียวเอ้ยกำลังยืนลงรถอ่ะ
นี่นะครับเพื่อนนะครับ ตอนนี้กำลังมาจากกรุงเทพนะครับ
ไอ้สัส
นี่ครับเพื่อน เดี๋ยวเราไปดูหน้านะครับ เพื่อนเราเยโด
เพื่อเพื่อ แน่แน่ของฝากไอ้สัตว์แน่อะไรของอยู่แน่เอามาไอ้สัตว์
นี่นะครับเพื่อนเรา
เอาของกู
แล้วเราก็จะได้เดินทางไป
อะไรของมึงไหนเปล่ายิบแม่งวางกูแม่งบ่
อันเดียวบ่
ผ่านกูไปจะขอนั่งบานได้กู
ใช่แหละ
หน้าบ้านไม่เปิด
ไม่หรอปะ
ไม่ครับ
นี่นะครับ คนกลับมาจากกรุงเทพนะครับ
ได้ว่าจากการเลย
ตอนนี้รถกำลังมาแล้วนะครับ แล้วนะครับรถ
อย่ามาเอาพัดเลือบเลย อายคนเว้ย ก่อนหน่อยเนาะ
ตอนนี้มี
กูว่าแล้วตอน
หลายคันแล้วนะครับ
หายแล้วด้วย
โอ้ย
เจ๊ เสียนางเอามืออ่ะ
เมืองโม่หนึ่งแม่งอยู่โสมตานจะใหญ่อ่ะ
กับพันอยู่เนาะ ช่วยผู้ขายหนานิดหน่อย
เข้ามาถึงหัวหลอ
พูดนาข้ามหนังหน้า
เออ
ข้าเดียวหัว
น่าจะหกคันนะครับ
เออก็ดูเจ๊
โสมตานม่อนหนึ่งกับสองเลย
ตอนนี้ตอนกำลังหกโมงเช้านะครับ
เออ ม่อนหนึ่งสองขั้น
แล้วสีเหลืองล่ะแล้วสีเหลืองล่ะพ่ออย่างสีเหลืองม่หนึ่ง
นี่ของเข้านี่สองขั้น
ตอนนี้เราก็ขึ้นรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป อะไรไม่รู้นะครับก่อน นี่ครับ บรรยากาศ นั่นรถคันหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนต่อไปกันเลย ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาไหว้พระแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
ช่องเจ๊งเฉยเลยนะครับฝากไปติดตามด้วย
ช่องอะไรนะ
เจ๊งเฉยเลย
เจ๊งมึงมึงอ่านจริงไหมเนี่ย ช่องช่องเจ๊งจังเลยเหรอ
เจ๊งเฉยเลย
ค่ะ
<laughs> ตอนนี้เรากำลังมาที่สวนสัตว์นะครับ โอ้ยตาตกนี่นะ
เจ๊งๆใครไอ้นัดดูเนี่ยแหมมาทำอะไรอยู่
เห็นไหมครับ
เฮียมาโพ่นี่ นัดโบยูแม่งเลย ตัดไปเลยหลอนเลยว่ะ แต่ของที่ไหนไปมันลงหรอ บ่คือห้าคนเลยดิ ไอ้เหี้ยหรอ อยากเจอเสียว่ะ
สวนสัตว์อุบลราชธานีนะครับ
มันใกล้เขานี่
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
เหี้ย
โอ้ยดี
ห้ามลงรถ
กระโดด
อ่านว่าอะไร
สู้กัน
Don't get out of car ห้ามลงรถ
ใช่ครับ ในโซนนี้จะแยกเพศผู้เพศเมีย
หมาพวกนี้อยู่ไสวะ
จากแล้วเนาะกูบ่เคยเห็น
บอกเลยมึงนั่งกินยาว
ว่ามันตรงนี้
จะอ้อมสวนสัตว์อ่ะ
เอากงเหรอเว้ย เขาอยากมันออก
ผู้ใดกินแกบไหม
นั่นหรือเปล่า
ส่วนสีน้ำตาลอ่อนของเรานี่ก็จะเป็นละมั่งนะครับผม ละมั่งจะเป็นเพศเมีย ส่วนละอมเป็นเพศผู้ ละอมจะมีเขาและ
เขาจะเขาจะอันนี้นอกคอกเมียแบบไหน
คอที่ยาว ละอมกับละมั่งเป็นสัตว์ชนิดเดียวกัน
นี่อะค่ะมุก นุ่นก็นอกคอก
กวางเรียนเรียนไม่มึงมึงมันนอกคอกทุกตัวฝั่ง
คือผมบอลอยู่ไหน
ขวามือจะเป็นตาขาวนะครับผมที่
ขาวค่ะ
ฟองดีลูกแม่ก็มันเขียนว่ากวางป่า
เขาบอกฟางขาวอย่าเถียงเขา
มีแต่กวางเว้ย มีแต่กวางสัตว์
ขนสีน้ำตาลแดง
อุ้ยกวางหูเขียว สวัสดีค่ะทองดี กวางนอกคอกเอ้ยตัวนั้นน่ารักอ่ะ
เหี้ยมาพูด
ยังไงมันโดดอยู่เลย
นี่ไก่
มันไม่มองหน้ากู
ปล่อยออกมาเขาสู้พวกนี้ไม่ได้
เนี่ยผมว่าผมบอกพี่เนี่ย
แล้วก็มันจะไม่ได้อยู่ให้เราเห็น ใช่ใช่มันก็จะวิ่งทั่วป่า
ยังขนาด
มันวิ่งเร็วจากป่า
โอ้เหี้ย
หมา
เป็นไงเลย
กวางน้อยเนี่ยมึงมึงมันวิ่งเร็วมาก
แต่ว่าก็จะมี
นั่นนั่นไก่ไก่แก่
มันเซฟไปนี่แม่งเด้งหายขามันอ่ะ
คนเรียก
แบบจ้อยแต่กระดูก
สวนสวนสวนสัตว์ต้องมีทุกอย่างเอง เป็นลูกสาวก็ต้องมีเลย
มึงบอกเห็นบอกเขามา กูอยากเห็นเหี้ย
ซ้ายมือตัวโตก็จะเป็น
เหี้ยก็มึง
เพศเมียนะครับ
นะครับผมเป็นสิงโตนะครับ
อยากดูผู้ชายเขาไม่อยากดูผู้หญิง
อยากดูเหี้ยแล้ว
อุ้ยเขากวางเรนเดียร์
ตัวนี้เป็นกวางป่าเพศผู้ครับ ตัวนี้โดนแยกออกจากฝูง
กวางเรน มึงเลดเลดรถ
เขาเป็นแบดบอย เป็นชายชาย ก็เลยโดนจับมา
ทำบาปกูน้องค่ะ
แม่งมีตัวเดียว กูบอกเดียว ก้าวจิ้มเขาดักทะลุฝา
ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นสัตว์ปีกจากต่างประเทศหรือว่าเป็นกวางป่าต่าง
อีเต่านั่นน่ะ
ประเทศนั่นเอง
เห็นอีเต่าปะ
แสดง
อยู่ในคอก
จีบสัตว์จีบ
สวนแสดงสัตว์ต่างประเทศ
สัตว์จีบ
มึงมาถ่ายคลิป
เราวันนี้เรามาชมกวางค่ะ
ส่วนนี้จะมีกวางอยู่สองชนิดด้วยกันประกอบไปด้วยกวางบาลาซิงและกวางซิกา
อย่าได้เต็มอย่างเด้อตอนนี้ กวางนอกคอก
กล้องหลังมันเบลอ
เริ่มต้นที่กวางตัวเล็กกันก่อนเลยนะครับผม
อะไรคือมีแต่กวางกับกวาง
กวางตัวเล็กที่เรามองเห็นลายจุดสีขาวได้เด่นชัด
เคยเห็นกวางลายหรอเลย
สวนสัตว์หรือสวนกวางวะ
เป็นกวางซิก้าจากประเทศญี่ปุ่น
กูเน่ามึงรอดูข้างในข้างในคือ Amazing อ่ะ
กวางซิก้าจะมีเขาเฉพาะเพศผู้
เดี๋ยวกูพามึงไปถ่ายกับ
และเพศผู้จะมีขนาดลำตัวที่ใหญ่กว่าตัวเมีย
อะไรคือเห็นแต่กวาง ไอ้นัดมันก็คือบ่อยู่
ในทุกคนเห็นกวางไหม
จุดเด่นอีกอย่างนอกจากลายจุดสีขาวแล้วตลโคน
เขาก็จะบอกว่าเห็นเหรอ
มึงอยากกินเหี้ยเนี่ย
หางก็จะมีหลายสีเป็นรูปลักษณะคล้ายกับหัวใจนะครับ
เห็นกวางไหม กวางอยู่ไหนเนี่ยกวางนอนเต็ม
บัว กวางอยู่ในใจเสมอ
ส่วนกวางตัวโตเป็นกวางบาลาซิงจาก
กวางตัวโต
กวางบาลาซิงค่ะ
ประเทศ
กวางตัวโตคือกวาง
กวางบาลาซิงก็จะมีรูปร่างสูงโปร่ง
อุ้ยดู ดูอะไรก็ไม่รู้เลยไง
มีเขาเฉพาะเพศผู้
กวางอีสานเขาก็บอกอยู่
เห็นบอกในกล้อง
ไอ้นัดแมวโอ้ย
และเขาจะแตกกิ่งได้ สิบสองถึงสิบสี่กิ่งด้วยกัน
เฮ้ยนี่เว้ยขี่กวาง
อู้ตัวใหญ่เต็มเต็ม
ครับเขา
แม่มันตายแล้วว่ะ
เลย
มึงมันวัวดีกว่า
หาเขาพูดอะไรกันกูไม่ได้
กวางบาลาซิงก็จะมีความสามารถในการว่ายน้ำนะครับ
ไอ้นัดแม่มันหลายหลายตัวเลย
วัวผสมจิงโจ้ยี่ห้า
โอ้มันมีถูกหลายคน
เจ๋งเจ๋งบ้านมึง
เอ้ยหลาย
เดี๋ยวมึงจะเจอเสือสีขาว
เจ๋ง เจ๋ง
เขาชอบเล่นน้ำกวางบาลาซิงเพราะว่า
บ้านมึงอยู่ตะกี้มึงจำได้บ่
ไม่ไม่เดี๋ยวมึงเจอชะนี
เป็น
มันยังไม่ถึงมันอยู่ลึก
ตอนนี้เราอยู่กันสี่คน
เป็นกวางบึงชนิดหนึ่ง
เพราะว่า เรา
มันคือ
อยากเจอเหี้ยว่ะ
มีแหลบตั้งเลย
นั่นเต่ากลับบ้านเกิด
มันคือมีแต่กวาง
อาจจะเป็นไปได้ครับเนี่ย
กูก็ว่าซั่นแหละกูอยากเจอเหี้ยนี่
ทุกคนเห็นกวางไหมเห็นกวาง
เพราะว่าในโซนนี้จะไม่ได้แยก
ๆกูดูกวางจนกูเหนื่อย
ทุกคนดูกวาง
กับโซนกวางไทย
มึงมันคนละสายพันธุ์เขาก็เลยให้ดูเยอะ
เฮ้ยกวางมันห้องกุ๊กกุ๊กแม่นบ่
อันนี้เรามาสวนกวาง
ดูมองหน้ากู
มึง
อย่านะคะอย่า
ว่าพวกมึงน่าจะดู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  เห็นกวางไหม
มองหน้าหาเรื่อง
นี่
ออกไม่ได้มันตัว
สามคนนี้น่าจะเป็นเห็นพูดตั้งแต่รถไฟก็ไม่อยู่ใช่
วาย
ใคร
ของมาสองรอบแล้ว
มึงอะไร
อืม
บ๊ายบายนะครับจะไปจากกวางต้ม
มาสองรอบแล้วไม่ ไม่มึงมันไม่มี energy มันก็พูดเหมือนหอม
ลวกกวางตาก
เออมึงก็จะเห็นมันเงียบไหล
ก็เพราะว่ากวาง
เออ
ถ้ามันเงียบมันสิบ่ม่วน
กวางก็จะแทะเปลือกไม้ด้วยครับ
กูมาบ่อยจนกูเหงา
ทุกคนเห็นไหมนี่เราไม่ได้มาสวนสัตว์นะเรามาสวนกวาง
ตัวเหี้ย
สวนสัตว์เรา
เว้ย
สวนสัตว์สวนกวาง
ตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนนะครับผม
สัตว์เอ้ย
กูเชื่อตัวนี้
ก็เลยต้อง
ดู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 
ล้อมพื้นที่เราต้องเก็บไว้
กวางมือบางกวางเอ้ยมือบางกล้องดูดูดูกวางเต็มปากกวาง
อุ้ยมันหอมด้วย
มึงมันรำคาญเรานะกูว่า
เจ๋งเจ๋งมึงจำตัวนี้ได้บ่มึงฉี่ดากมัน
เป็น introvert ความจริงเราเป็น introvert นะ
ถ้ากวางอ่ะ
เราแค่พูดให้มันมี
บ้านหา
อันนี้ก็ใส่เลขดี
บ้านหาจีนใจ
มึงอ่ะ extrovert
มึงก็อย่าถ่ายยาวหลายเขาก็ตัดออกทีละหน่อยทีละหน่อยย่ามเห็นชัดตัวอื่น
บางรูปไหนกูมักเลยได้แบบ
มันหยุด
นาย
เป็นนายอันเหรอ
ไม่ได้
มันหยุดไม่ได้
มันต้องตัดเลย
ไม่กูให้มึงอยู่คลิปแล้วถ่ายไปเรื่อยๆค่อยไปตัดเอา
เออ
ไม่กูกูว่าอีโนเป็นเป็นนายอัน
น้องกูเคยมาแล้วทำรองเท้าตก
ถ่ายถ่ายเต็มถ่ายถ่ายเต็มไม่เมื่อไหร่บอก
ไม่หาคนโง่แล้ว
ไม่มีใครวะนะกูว่าใครนกยองเห็นไม่เห็นถอดกิน
เอ็ด ไอ้เหลือมวะ มันย้อน
เฮ้ยกูเล่นบ่เป็น
แล้วเลย
ไอ้เหี้ยแรงจัด
เนี่ย